ที่ผมบอกแล้วว่าปัญหา3นเนี่ยนะครับอันแรกหนี้นะเราพูดไปคร่าวๆแล้วว่าสถานการณ์ของหนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับอันที่2เนี่ยคือน้ำนะครับผมดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยเจอนะครับข้อมูลก็คือว่าประมาณ 58% ของพื้นที่นะครับในประเทศเรานะครับไม่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนะครับแสดงว่าการที่เราจะทำการเกษตรเนี่ย น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คำถามคือเราจะทำยังไงให้พื้นที่การเกษตรเราเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำนะครับ ผมคิดว่าช่างดำอาจจะมีประสบการณ์ที่จะแชร์กับเราว่ามันมีวิธีไหนไหมหรือว่าประสบการณ์ของช่างดำเนี่ยทำยังไงที่จะสามารถทำให้มีแหล่งน้ำ นะครับ เชิญครับช่างดำครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสนะครับผมโอเคผมก็คือ โดยประสบการณ์แล้วกันนะครับผมในเรื่องของการเริ่มต้นการทำเกษตรเพราะผมเองก็ไม่ได้ใช้เป็นเกษตรกรตั้งแต่แรกนะครับ ชีวิตผมมาเป็นเกษตรกรตอนอายุ40แล้ว
ตอน40
<laughs> ใช่แล้วก็ เปลี่ยนจาก ผู้ขายไอทีมาเป็นเกษตรกรนะฮะ
อ่า
แล้วก็ พื้นที่ผมเองก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีน้ำนะ
อืม
เป็นหน้าแล้งเป็นพื้นที่ที่แล้งมากๆนะฮะขนาดหญ้ายังตายนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผม สามารถที่จะให้มีน้ำในพื้นที่ได้ก็คือการ ขุดบ่อ
ขุดบ่อ
สร้างแหล่งกักเก็บน้ำ แล้วน้ำการเกษตรที่ดีที่สุดไม่ใช่น้ำบาดาลนะ
อืม
เป็นน้ำฝนนะครับน้ำฝนที่เราจะเก็บในพื้นที่นะ
อืม
นี่ก็คือ เกษตรกรเองก็ควรจะสละ ที่ดินนะฮะสละที่ดิน สัก10 หรือ 20% เพื่อที่จะขุดบ่อกักเก็บน้ำนะครับ
อืม
กักเก็บน้ำแล้วก็ ในปัจจุบันนี้มันจะมี ข้อมูลความรู้ในเรื่องของการ กักเก็บน้ำใต้ดินก็คือธนาคารน้ำใต้ดินด้วยอย่างปัจจุบันเนี้ย
อืม
ฝนตกน้ำท่วมน้ำที่ไหลออกจากพื้นที่เราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเราไม่ยอมเก็บกันไว้นะครับผมเพราะฉะนั้น ส่วนนี้ ควรจะไปส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับถ้าเขาไม่มีน้ำเขาจะทำการเกษตรไม่ได้
อืม
พื้นที่น้ำเองไม่ใช่ว่าจะน้ำอย่างเดียวนะครับผม บนพื้นที่น้ำก็จะมีปลา มีกุ้งมีหอย
อืม
มีหลายๆอย่าง พืชน้ำอย่างบัวสายบัวหลวงอย่างนี้ก็สามารถทำรายได้ได้นะครับผม
อืม
นี่คือจุดที่เป็นน้ำนะครับผมจุดที่เป็นน้ำเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกษตรกรจะต้องมีจริงๆก็คือ น้ำเป็นของตัวเอง
อืม
น้ำควรจะมีเป็นของตัวเองคือถ้าเราไปพึ่งชลประทาน พึ่งแหล่งอื่น
อืม
มันอาจจะไม่มั่นคงบางทีเขาจะเปิดมาให้หรือไม่มาก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้าง ความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรของเราได้ก็คือ ต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเอง
อืม
แต่บางพื้นที่อย่างที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อย่างสปก.อย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถขุดได้นะอย่างเงี้ยคือปัญหา
อืม
ของนโยบายเราต้องไปเข้าไปดูว่าเอ๊ะทำไมมันถึงขุดไม่ได้เกษตรกรสปก.ก็คือพื้นที่ปฏิรูปเพื่อการเกษตรอยู่แล้วใช่ไหมฮะทำไมเขาขุดไม่ได้ทำไมเขาที่จะกักเก็บน้ำไม่ได้คือปัญหาที่ผมเคยเจอในกลุ่มเพื่อนฝูงที่เขามีที่ดินเป็นสปก.อย่างนี้นะครับก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะแก้ไขเรื่องนโยบายพวกนี้ด้วย
อ่าอ่า อืม อ๋อ
ครับ
ก็เมื่อกี้อย่างช
ก็มีข้อจำกัดในเรื่องพวกนี้ด้วย
่างดำบอกอย่างแรกคือว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยคืออย่างที่สปกมันควรจะใช้เพื่อทำการเกษตร
ใช่
แต่ช่างดำบอกว่าบางที่สปกเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีแหล่งน้ำ
ใช่
แล้วกฎระเบียบเนี่ยมันห้ามไม่ให้ไป
ขุด
ขุดหรืออะไรด้วย
ไม่ห้ามขุดห้าม ที่จะแปลงสภาพที่ดินจากเดิมนะฮะยกเว้นการทำ
ซึ่งอันนี้ก็คงจะต้องไปแก้กฎระเบียบ
ใช่ควรจะแก้กฎระเบียบในระดับ
นะครับ งั้น
มหภาคระดับใหญ่
ผมฟังช่างดำแล้วเหมือนกับว่ามันมีทางเป็นไปได้ที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำเนี่ยได้ ทั่วถึงขึ้น
ครับ
อย่างแรกคือเรื่องของการขุดบ่อ
ครับ
แล้วก็การใช้น้ำบาดาลเนี่ยอาจจะเป็นไว้สำหรับเสริม
เป็นตัวสำรอง
เป็นตัวสำรองนะครับ
ครับผม
ช่างดำคิดว่าภาครัฐเนี่ยควรจะมีส่วนเข้ามาช่วยหรือว่าส่งเสริมอะไรตรงนี้ด้วยไหม
จริงๆก็อย่างสปก.ก็ควรจะปลดล็อกนะฮะปลดล็อกในเรื่องของให้ ที่ดินตรงเนี้ยสามารถที่จะขุดบ่อได้เพื่อที่จะกักเก็บน้ำได้
อืม
อย่างตัวที่ดินที่เป็นโฉนดหรือเป็น ที่มีกรรมสิทธิ์ เป็นของเกษตรกรก็ อาจจะส่งเสริมในเรื่องของการ ทำโครงการ ขุดบ่อนะครับผมขุดบ่อทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับผม
เออ
ท่านใดที่มีศักยภาพที่จะขุดเองได้ก็ให้เขาขุดส่งเสริมเป็นความรู้นะฮะ คือส่วนมากเกษตรกรนี่กลัวเสียที่ดิน
อ่าอ๋อ
ที่จะทำกินสมมติว่าปลูกข้าวเขาก็จะทำข้าวทั้งหมดเลย
อืม อืมอืมอืม
ปลูกมันเขาก็มันทั้งหมดปลูกอ้อยก็อ้อยทั้งหมดปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดก็ทั้งหมดเลย
อืม อืม
ก็คือ มันก็ไม่มีน้ำเวลาหน้าแล้งมันก็ไม่รู้จะไปเอาน้ำที่ไหนก็พากันเจาะบาดาลเจาะบาดาลบางที่ก็ได้บางที่ก็ไม่ได้นะ
อืม
แต่ถ้าเราสามารถกักเก็บน้ำในส่วนที่เป็นน้ำฝนอย่างปีนี้ฝนเยอะมากตั้งแต่เมษามาเนี่ย
อืม
ไหลทิ้งลงไปท่วมมีปัญหาบนพื้นที่ราบลุ่มเนี่ย
อืม
น้ำก่อนที่มันจะไหลไปเนี่ยเราเก็บก่อนดีไหมเก็บในพื้นที่นาที่ดินเรา อย่างที่ ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาว่าเป็นแก้มลิงแก้มลิงเก็บอยู่ในพื้นที่เราเราก็ได้ใช้เพราะต้องเข้าใจว่าน้ำเนี่ยถ้าไม่มีน้ำทำการเกษตรยังไงก็ไม่สำเร็จ
อืม อืม
แล้วจะเอารายได้ที่ไหนจะเพิ่มรายได้ได้ไง
อืม
ในพื้นที่น้ำมันก็ต้อง มีทั้งสัตว์น้ำใช่ไหม
อืม
สัตว์น้ำนี่อย่างปลาตะเพียนเนี่ย ถ้าเราเอาไปแปรรูปเป็นปลาส้ม
อ่า
กิโลนึงก็ตั้ง200แล้ว
อ่า
แพงกว่าข้าวตั้งไม่รู้กี่เท่า
อ่า
ทำไมเราไม่ยอมเสียสละที่จะ ขุดน้ำสักไร่หนึ่งเพื่อเลี้ยงปลาตะเพียน ขายแทนข้าวบ้างอะไรเงี้ยนี่เป็นยกตัวอย่างนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดด้วยตัวเกษตรกรเองก็เป็นปัญหากับตัวเกษตรกรเองด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องของนโยบายก็มีปัญหาในบางส่วน
ถามข้อมูลนิดหนึ่งช่างดำการขุดบ่อเนี่ยเนื่องจากผมไม่มีประสบการณ์การขุดบ่อเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะไหม
ค่าใช้จ่ายมันถ้าขุดบ่อในพื้นที่มันก็เยอะนะครับผม
อ่า
เยอะพูดถึงก็ชั่วโมงของรถแมคโครก็ประมาณชั่วโมงละ 1,000 บาทนะ
1,000 บาท
ชั่วโมงขุดเวียง 1,000 บาทถ้า แต่มันก็จะมีหลายอย่างอย่างหน่วยงานพัฒนาที่ดินพัฒนาชุมชนที่เขามีโครงการโคกหนองนาโมเดลให้กับเกษตรกร
อ่า มีงบ อ่า
พัฒนาชุมชนก็จะเป็น สระน้ำประจำไร่นาพวกนี้เราก็สามารถไปขอได้นะ
อ๋อก็มีแหล่งเงินสำหรับช่วยนี้
เป็น มีครับ แต่ถ้ามีนโยบายเพิ่มส่วนนี้ขึ้นมาอีกนะครับผมเพิ่มให้มันมากขึ้นจากงบประมาณที่เคยมีเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกให้เยอะๆขึ้นเนี่ย
อืม
เพราะท่านบอกว่าเกษตรกรเป็นกระดูกสันหลังใช่ไหมถ้ากระดูกสันหลังมันแข็งแรงใช่ไหม
อ่า
เราไปเพิ่มกระดูกสันหลังก่อนดีไหมก่อนจะมาพัฒนาส่วนอื่นใช่ไหมก็ไปให้มีแหล่งน้ำให้เป็นต้นกำเนิดของ รายได้ของสิ่งมีชีวิตของการ เพิ่มผลผลิตต่างๆขึ้นมาให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นผมว่าน่าจะ
งั้นช่างดำคิดว่าถ้าเกิดภาครัฐเป็นไปได้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเงินทุนสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเอาเงินเนี่ยไป ขุดบ่อเพื่อหาแหล่งน้ำ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือว่าจะทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงแหล่งน้ำได้ ทั่วถึงขึ้น
ใช่ครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องมือในการหารายได้เสริม
ครับ
แทนที่จะ ปลูก ข้าวอย่างเดียวปลูกอ้อยอย่างเดียวถ้ามีแหล่งน้ำด้วยก็สามารถมีรายได้เสริมเรื่องของการเลี้ยงปลาอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ผมเคยดูอย่างในจีนเนี่ยเขาก็ใช้ศาสตร์ที่มีมาประมาณ1,300กว่าปีก็คือเป็นนาแล้วก็เป็นเป็ดแล้วก็ปลา นั่นคือทำผสมผสานกันนะ
ใช่
ซึ่งปรากฏว่าเห็นเขาบอกเนี่ยทำอย่างเงี้ยนะไอ้ผลผลิตข้าวของเราเนี่ยผลผลิตข้าวของจีนเนี่ยมากกว่าไทยเนี่ย3 เท่าแล้วขายเป็ดได้ด้วยขายปลาได้ด้วยนะครับนั่นก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งก็ตามความเห็นของช่างดำคิดว่าปัญหาเรื่องของการเข้าถึงแหล่งน้ำเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้ได้
ครับ
ถ้าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ คิดว่าน่าจะทำได้
แก้ได้นะฮะแก้ได้แล้วก็ มี หนึ่งแนวทางก็คืออีกบางคนมีทุน
อ่า
แต่ยังไม่กล้าที่จะทำเพราะว่ายังไม่มีองค์ความรู้ว่า
อืม
ถ้าฉันเสียพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วฉันได้น้ำมาฉันจะไปต่อยอดมันยังไงตัวนี้มันก็ต้องให้ความรู้เขาเพิ่ม
ซึ่งอันนี้ต้องให้ทำความเข้าใจกันว่าตกลงแล้วเนี่ยมันน่าจะมันคุ้มเพราะจากประสบการณ์เนี่ยคุ้มได้ทั้งแหล่งน้ำด้วยได้รายได้เพิ่มด้วย
ใช่ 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 ได้ใช่จากสัตว์น้ำก็ได้นะครับผม
โอเค
แล้วก็เขาเรียกอะไรนะถ้าในอันนี้ก็คือได้ความร่มรื่นชุ่มเย็นด้วยนะ
อ่าครับ
มันมีหลายมิติ